Tengok tak? Sini panggil ลูกชิ้น 3 มิติ ni. Kak, ถุงละกี่บาทนี่
ถุง 20 ค่ะ
ถุง 20 ลูกชิ้น 3 มิติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขายไม้ละกี่บาท
ไม้ละ 10
ไม้ละ 10 บาทนี่ ฮะ
ไก่ย่างนมสด
ไก่ย่างนมสด
แค่นั้นแหละ
นี่ไก่ย่างแล้วก็ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
Kito beli pun kito gi make situ lah. Panggil kedai gapo kak, kedai apo?
Kedai Aisyah
เนื้อย่าง Kedai Aisyah เนื้อย่าง สะดุ้งเต่า ไม้ละ 10 บาท โอเค มาซื้อได้เลยนะ Dekat dengan ลูกชิ้น 3 มิติ Okey. Ni lah ni kito duk di panggil Pade Gajoh lah. Ni tengok Pade Gajoh di สนามช้างเผือก lah. Kito tengok ado beloh ni ado kedai jua bare make lah. Tengok kedai jua bare make banyok lah. Ado banyok-banyok perkaro ni. Beloh ni ado tengok น้ำส้ม. Beloh ni jua น้ำส้ม. Beloh ni tengok. Ado jua aye-aye. Kak jua gapo sini, kak? Jua gapo sini?
Jua aye.
Aye berapo kok so? Tengok aye dah. Aye 10 kok so. Muroh-muroh duk pala-pala ni dah. Mulo-mulo masuk ni. Buleh mari lah kedai kak ni. Lepah tu tengok dale lagi ado. Lepah ni tengok jua aiskrim. Kering bak ni ado lagi ya. ไม้ละกี่บาทนี่
5 บาทครับ
ไม้ละ 5 บาทนี่ เขาเรียกว่าไอศกรีมอะไรนะ
ไอศกรีมหลอดครับ
ไอศกรีมหลอด ni tengok. Ado 5 kok. Ni ado jua tengok. Panggil ado jua gapo sini ni. Lepah tu ado ข้าวโพดอบเนย lah. น้ำผลไม้ปั่น ni. น้ำผลไม้ปั่น ado tengok lemo besok mai beli deh. น้ำผลไม้ปั่นเจ้าใหม่นี่ ไม่ใช่เจ้าเก่านะ Ado ni. Tengok. Pas sini ado tengok tak? Sini panggil ลูกชิ้น 3 มิติ ni. Kak, ถุงละกี่บาทนี่
ถุง 20 ค่ะ
ถุง 20 ลูกชิ้น 3 มิติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขายมานานหรือยังนี่
นานแล้วค่ะ
โอ้ย กี่ปีแล้ว
10 กว่าปี 20 กว่าปี
โอ้ 20 กว่าปีแล้วใช่ โอ้ ประมาณ บางครั้งก็เกินใช่ไหม
ค่ะ
เท่าอายุเลย <laughs> เนี่ย ลูกชิ้น 3 มิติ ni tengok
อร่อยมาก สูตรดั้งเดิมค่ะ
Tengok ni. Ni ado ไส้กรอก ลูกชิ้นอะไร จะใส่
กินแล้วอร่อย
กินแล้วอร่อยใช่ไหม
น้ำจิ้มก็อร่อย
พอใส่ในถุงแล้วก็ใส่น้ำจิ้มในนั้นเลย
ได้
ไม่ ก็คือใส่นี่เลยใช่ไหม
ค่ะ
ขายเป็นถุง
ค่ะ
ถุงละกี่บาท
ถุงละ 20 หกไม้ 20
หกไม้ 20 Duk sini sokmo dah. จะอยู่ ใช่ จะอยู่ตรงนี้ตลอดเลย ลูกชิ้น 3 มิติ Ni tengok ni. Wak banyak ke ลูกค้าพละ แล้วก็ วค จะมาซื้อตรงนี้นะ Kedai ni ado ni. Ni kak jua gapo kak ni? อันนี้ไก่ใช่ไหม ไก่แซ่บ แล้วก็เฟรนช์ฟรายก็มีด้วย อันนี้ร้าน ร้านนาแอนนี่นะ Lepah tu ni ado tengok. ก็จะมีไอติม ไอติมในลูกมะพร้าว
ปั่นนะ
ลูกละกี่บาทได้
ถ้าเป็นไอติมเนี่ยชุดละ 30 บาท
ชุดละ 30
ถ้าเป็นไอปั่นอย่างเงี้ย 25 มีไอติมด้วย
โอเค ชื่อร้านอะไรแบง
ร้านยาน่าไอติมมะพร้าว
ไอติมมะพร้าว นี่ อีกร้านเนี้ย ร้านยาน่าไอติมมะพร้าว ทรงเครื่อง เจ้าเก่านะแบ จะอยู่ตรงนี้ตลอดนะ
ก็จะอยู่ตลอด
จะอยู่ตลอดเลย
มีงานเราบังจะออกตามงานด้วย ช่วงเย็นๆ โอเค นะ ช่วงเย็นๆ
โอเค ฝากร้านบังด้วยนี่
ครับผม
นะ ร้านยาน่าไอติมมะพร้าวนี่ ก็จะมีมะพร้าว โอ้โห หลายลูกเลยแบ
หลายลูก หลายลูกครับ โอ้โห หลายขนาด หลายไซส์ หลายแบบด้วย
โอเคนะ มาเลือกซื้อมาชมได้เลยนะ โอเค Lepah tu banyok ado keda ยำ lah, keda ลูกชิ้น, keda apo lah ore jua tengok. Yo ni ado ore duk beli lagi tengok. Lemo gi beli pop, lemo gi make lake ni lah. Ni tengok. Keda ลูกชิ้น, keda ของกินเยอะมากเลยในนี้เลยนะ มาซื้อได้เลยนี่ ซูชิก็มีนี่ keda sushi. Lepah tu keda lape-lape, aye-aye lah. Keda nasi pun ado gak. Ni lah ก็ยำ ยำก็มียำ นี่ร้านยำก็มี ผลไม้ก็มีนี่ ร้านผลไม้นี่ Kak Dah มะม่วง นี่ น้ำจิ้มสามอย่างนะ Lepah tu lemo beli sudoh, lemo pakak gi duk lah tengok, lemo cari tempak make lah duk biar nu lah. Kat beloh nu ado, lepah tu tengok. Lemo bawok anok lah. Ado bare main gak tu. Ha, tu. Lemo bawok anok tu mari sekali mari make nge anok-anok tu. Ado bare main gak. Ha, tu tengok. Budok-budok duk main yo. Ha, keto rimbuk. Ha, tengok. Bawok anok, bawok apo mari. Buleh ha. Ha, ni di Pade Gajoh.